มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ อีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่เอามาแบ่งปันกันค่ะ อร่อยจนต้องดูดนิ้วกันอีกแล้วจ้าซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยแบบชุ่มๆฉ่ำๆหอมๆเลยค่ะ กระเทียมกรอบๆแบบนี้เลยนะคะ มาค่ะวันนี้นะคะ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะเป็นซี่โครงหมูค่ะพยายามเลือกที่ว่าซี่โครงเนื้อมันเยอะๆหน่อย ของกานต์ก็จะใช้ทั้งอ่อนทั้งแก่เลยปนๆกันเนาะประมาณ 1 กิโลกรัมค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็หั่นให้ได้ชิ้นตามต้องการเนาะชิ้นไม่ต้องใหญ่มาก อันนี้จะเป็น3เกลอกระเทียมไทยเนาะ1หัว รากผักชี 4-5 ราก พริกไทยประมาณครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียมค่ะ แล้วแต่ความชอบค่ะ นี่เลยค่ะ วัตถุดิบมีเพียงเท่านี้ค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันจ้า ก่อนอื่นเนาะ กานต์จะเอามาทำขั้นตอนนี้ก่อน กระทะเพิ่งล้างมาใหม่ๆเลย <laughs> ซี่โครงหมูลงกระทะจ้า กานต์จะเอาซี่โครงหมูมาต้มก่อนสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้กระดูกหมูมันมีความเปื่อย มีความนุ่ม ก่อนที่จะใส่น้ำการคั่วก่อน เอาค่ะ ประมาณนี้จ้า เราคั่วให้กระดูกหมูมันมีความตึงๆก่อนสักเล็กน้อย เติมน้ำเปล่าลงไป เอาให้ท่วมเลยเนาะ ก็จะใช้เวลาต้มสักประมาณ 15-20 นาที ใส่เกลือค่ะ ปลายช้อนชา ปล่อยเดือดมาสักประมาณ 15 นาทีได้ละ เอาค่ะ น้ำก็งวดแห้งลงไปนะ แต่ว่ายังไม่หมดค่ะ ประมาณเท่านี้ค่ะ ให้เห็นว่ากระดูกหมูมันมีความร่อนๆแล้ว เห็นไหม ซี่โครงมีความนิ่มแล้วนะค่ะ ปิดแก๊ส ใส่น้ำมันจ้า เอากระเทียมลงมาเจียวจ้า การจะเจียวให้กระเทียมมีความเหลือง ค่ะ กระเทียมเริ่มมีความเหลืองๆประมาณนี้ อย่าให้เหลืองเข้มซะทีเดียวในกระทะนะ ช้อนกระเทียมขึ้น เอาแต่กระเทียมเนาะ อันนี้จะเอาไว้ไปทำเป็นกระเทียมโรยหน้า เพิ่มความน่ากินค่ะ ทีนี้เราก็พักให้สะเด็ดน้ำมันเลยจ้า พักไว้ก่อนเลย อันนี้เอาไว้โรยหน้านะคะ นี่กระเทียม น้ำมันการจะไม่เอาออกเนาะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมา ผัดในส่วนของสามเกลอ รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ เอามาผัดเลย ทีนี้เราจะเอาซี่โครงหมูลงมาทอดกันแล้วค่ะ ผัดให้มีความเหลืองหอมเลย อันนี้ก็ตัวชูรสตัวชูโรงเลยนะสามเกลอ ใครมีเป็นพริกไทยขาวใช้พริกไทยขาวได้ ของกานต์มีพริกไทยดำใช้เป็นพริกไทยดำมันก็จะเห็นเป็นดำๆแบบนี้นะ ได้เหมือนกันจ้า เอาค่ะ เจียวสามเกลอให้เหลืองหอมให้ส่งกลิ่นเลยนะ กลิ่นเตะจมูกแล้วจ้า เราก็จะตักเอาหมูที่เราต้มไว้เนาะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ติดน้ำลงไปด้วยได้นะคะ เอาให้ติดน้ำลงไปด้วยได้เลย ตักทั้งน้ำทั้งเนื้อ ประมาณว่าเดี๋ยวเราเอามาเคี่ยวต่อค่ะ ทีนี้เราก็จะเร่งไฟขึ้น เคี่ยวแบบนี้ไปเลยนะ มันก็จะมีเป็นน้ำๆให้เราเห็น ทีนี้เราก็จะมาปรุงในส่วนของรสชาติกันนะคะ กันก็จะปรุงในขั้นตอนนี้เลย ซีอิ๊วขาวค่ะ กันจะใส่สักประมาณ2ช้อน อันนี้จะเป็นซอสปรุงรสค่ะ ซอสปรุงรสสักประมาณ1ช้อน แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมสักประมาณ2ช้อน นี่นะคะ ซีอิ๊วดำแต่งสีเล็กน้อยจ้า ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ประมาณครึ่งช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะ มันจะออกเค็มๆหวานๆเนาะ ทีนี้เราก็จะเคี่ยวให้แห้งเลย ชิมรสชาติจ้า รสชาติของการพอดีแล้วนะ การจะไม่ปรุงอะไรเพิ่มแล้วค่ะ จ้า การก็จะเคี่ยวปุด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 แบบนี้ไปนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำงวดแห้ง เดี๋ยวเรากลับกันมาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ นี่นะ เห็นไหมความน่ากิน สีสันดูสิ น่ากินมาก รสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึง ลงตัวสุดๆ <laughs> เพิ่มเติมน้ำเข้าไปอีกสักเล็กน้อย อยากจะกินกระดูกอ่อนเคี้ยวแบบกรุบๆด้วย เคี่ยวต่ออีกสักแป๊บหนึ่ง นี่ เริ่มประมาณนี้แล้วเนาะ คั่วบ่อยๆเนาะ กันก้นกระทะมันติด จริงๆแล้วถ้าใครชอบแบบน้ำซอสคลุกคลิกก็ได้เหมือนกัน ตักขึ้นได้เลยเนี่ย ตั้งแต่น้ำซอสเป็นแบบนี้เป็นต้นไปนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ อีกแป๊บเดียวอีกนิดเดียว เดี๋ยวจะได้กินแล้วจ้า ซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยแบบนุ่มๆ หอมๆ ฉ่ำๆ จ้า นี่จ้า ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ข้าวต้มข้าวสวยร้อนๆมาเลยจ้า หมูทอดกระเทียมพริกไทยแบบฉ่ำๆเลยค่ะ เยิ้มๆแบบนี้จ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ เวลาตักขึ้นนะคะ การจะไม่เอาน้ำมัน การก็จะช้อนขึ้นแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะโรยกระเทียมหอมๆกรอบๆแบบนี้นะคะ ลงไปเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยแบบชุ่มๆฉ่ำๆหอมๆเลยค่ะ กระเทียมกรอบๆแบบนี้เลยนะคะทำได้ไม่ยากเลยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆข้าวต้มร้อนๆหรือจะกินคู่แกงพงแกงเผ็ดนะ จัดมาเลยจ้า อีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่เอามาแบ่งปันกันค่ะ อร่อยจนต้องดูดนิ้วกันอีกแล้วจ้า